เฮียไม่ได้ชิบหายเลยดีแค่ดี
เฮียเฮียอะไรไอ้ควายไอ้ควายไอ้สัตว์ตามหาควายอะไรหาควายอะไรกูมาแล้วควายกูมาแล้วควายอะไรควายอะไรเด็กเฮียเด็กเฮียไอ้สัตว์กูทีมแน่กูยันหน้าให้ด้วยควายเด็กเฮียเป็นเฮียอะไรอยากตายมากหรอไอ้ควายเฮีย เก่าควายอะไรเก่าควายอะไรมึงเก่าควายอะไรให้เด็กเฮียกูตบหน้าให้ควายสัตว์
เก่าเก่าเก่า
ไอ้เหี้ย
โหลรื้อครัวอะไรมึงรื้อครัวอะไรสัตว์คนจีนหรอไอ้เหี้ย
She told me ว่ากูเป็น afraid เพราะกูแต่วนอยู่กับเลง ดีไซเนอร์จะตีนไปจนแห้งเพื่อนกูไม่มีวัน
โง่เหี้ยโง่ไอ้ควายทำเป็นเปล่าไอ้กา
เดินอยู่ข้างนอกถ้ามึง lacking
ครัวอะไรใครสอนให้มึงหมุนไอ้โง่
มึงคิดไปเองเว้ย Put this life on my armor อยากได้กัญชาให้มึงตามมา
ไอ้เหี้ยแก่ไปนั่งฝึกไปไอ้สัตว์ไปนั่งฝึกไป
เข้ามาเลยวีแล้วก็พาดาให้เช็คราคาที่กูไว้เจอกันนานๆดูมึงว่าพวกมึงแพ้นี่โดนกูมัน
กระจอกไอ้เด็กเหี้ย
ดูดาวสันจีออกมาชินแล้วก็แค่ชินชายโยมาไม่ใช่แกงกูไม่ให้จ้าน้องมีออกก็ไม่เห็นมึงจะทำว่า
เฮ้ยเอาศพไปดิ
Still in the game don't know why ทั้งที่ในไลน์มึงยังอยู่คนสุดท้าย Still getting high มันกูหายใจไม่ออก
โง่ไอ้สัตว์โดนกูลื้อหมดเลยหลังบ้านมึงกากจังวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ดอก You gone pass away if you play me มากูเป็น afraid
อีแจ๊ดอีกาลากินอีเด็กเหี้ยอีควายอีตอแหล
เพื่อนกูไม่มีวันจะ betray ตอนนี้จะเพเพราะกูมากับเวทแก๊งแม่งก็ we made your bitch pussy wet เดินอยู่ข้างนอกถ้ามึง
ควายอะไรแก่หนังมึงมีแต่แก่ๆเท่าๆอ่ะ
เป็นกันเองแต่พวกมึงคิดไปเอง
ไม้มึงเข่าไม้มึงเข่าไม้มึงเข่าจริงไอ้เหี้ยไม้มึงเข่าจริง
ไม่แจ๋วล่ะโดนกูดิไอ้แก่
โหลเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง ควายมึงมีสัตว์เหี้ยกระจอกไอ้ควายเสี่ยวเหี้ย
ทะลุมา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 ไปเลยไปเลยไปเลย สวยสวยสวย
โง่เหี้ยปืนโง่ๆไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยโง่โง่ชิบหายไอ้กาก โง่ไอ้ตัวไอ้ควายเสี่ยว ควายอะไรอีแจ๊ดอีกาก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 ไอ้เหี้ยกากควาย โง่ควายอะไรควายไม่ตัดควายอะไรควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกากมึงแพ้กูสองรอบแล้วไอ้โง่ ควายอะไรตัดควายอะไรเงี้ยปากไปมึงแพ้กูสามรอบแล้วไอ้กาก ไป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  กระจอกไอเด็กเหี้ยปืนโง่ๆไอควายแดกปลามั่งไอควายขยะ
วิ่งมาทางขวามารับมันนี้มารับมันนี้
ดีไซเนอร์จะตีนไปจน
เฮ้ยเจ๊ กระจอกไอ้เหี้ยโดนกูหมดไอ้เหี้ยกาเตียวไอ้เหี้ย โง่ไอ้เหี้ยเตียวไอ้ควายมา โง่ไอ้เหี้ยกากไอ้ควายโง่ชิบหายเลยมึงนี่มันตัวฟรีของแก๊งนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทะลุมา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 เพื่อนขวาทะลุมาทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยทะลุมา เว้ย ไปคนละเวทกับกูจริงๆว่ะพวกมึงอ่ะเหี้ย กูอะไรอีโง่มึงแพ้กูอีกแล้วนะอีโง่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 อีกาอีกาอีกา ควายคูอะไรมึงแพ้กูอีกแล้วไอ้โง่ โง่ไอ้เหี้ยเป็นปะเนี่ยไอ้ควายมึงเป็นเปล่ามึงเป็นแน่นอนล่ะดูจากตีหัวแล้วมึงเป็นแน่นอนไอ้เหี้ย กระจอกไอ้ควายวัดเวทไม่ไหวกับกู โดนกูตบฟรีไอ้เหี้ยหมวกแก๊ปไอ้ควายโดนกูตบฟรีไอ้น้องควายกากชีพหาย จบป้าจบป้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล่นไม่ซื่อนะมึงไงไอ้เหี้ยควายสู่วิสัยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ด่ามาดิลุมด่าผู้ชมแดง
ควายอีดอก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 ควายอีดอกแก ควายต่อได้นะแก้ได้นะไอ้ควายเล่นไม่ซื่อไอ้เหี้ยเล่นไม่ซื่อไอ้เหี้ยขยะเล่นไม่ซื่อไอ้เหี้ย ควายต้องให้สอนเปล่าเล่นคีนเล่นยังไงไอ้ควายเล่นมึงฟังไว้ซิวาคีนร้อยน้องเหี้ยไม่พึ่งของไม่พึ่งบารมีไอ้โง่
ควายซิวาโนหนึ่งไอ้น้อง